สวัสดีค่ะในคลิปนี้ก็จะพามาทำ ผัดแตงกวาใส่ไข่นะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็ตีไข่2ฟองค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะนิดหน่อย แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ พอหม้อร้อนนะคะ แล้วก็นำกระเทียมลงไปผัดก่อนเลยค่ะ ผัดจนกระเทียมเขาเหลืองนะคะ ก็อย่าลืมไปตีไข่ด้วยนะคะ พอกระเทียมเหลืองแล้วก็ใส่ลูกชิ้นหมูลงไปเลยค่ะ ผัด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 ค่ะ ตามด้วยแตงกวาค่ะ นางเอกของเรื่องขาดไม่ได้เลย เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ ก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ฝาเขียว แล้วก็รสดีค่ะ ตัดรสด้วยน้ำตาลค่ะนิดหน่อย จากนั้นก็คนเขาให้เข้ากันนะคะ มะเขือเทศค่ะ เพื่อเพิ่มสีสัน แล้วปรุงรสให้กลมกล่อมด้วยซอสหอยนางรมนะคะ จากนั้นก็ผัดให้ส่วนผสมของเขาเข้ากันค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สีสันดีสุดๆเลยล่ะค่ะ นำไข่นะคะ เทราดลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้หอมสุดๆไปเลย ก็พลิกเขากลับด้านนะคะ ไม่ต้องคนเขามากนะคะ เพราะว่าไข่จะเป็นชิ้นเล็กเกินไปนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ พอไข่เริ่มสุกแล้วก็กลับด้านไปมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แตงกวาผัดไข่ค่ะ ใส่ลูกชิ้นนิดหน่อย ตักเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็ มีใบตองมาลองนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับอาหารของเรา แล้วก็ตักผัดแตงกวาใส่เลยค่ะ จากนั้นก็โรยงาดำนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้หน้าตาของอาหารดูดีมากยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ แตงกวาผัดไข่เสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ก็จะมีของว่างเป็นมะม่วงแล้วก็แอปเปิ้ลนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย